สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงอบอยซ่ารีวิวของนะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ซื้อจาก Lazada เราซื้อจาก Shopee นะครับ เพราะว่าเห็นมันถูกดีนะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับ เป็นกล่องใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า hard disk box นั่นแหละนะครับ เป็นแบบที่จะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ขนาด 2.5 นิ้วนะครับ 2.5 นิ้วแบบ SATA ให้กลายเป็น USB 3.0 นะครับ ก็ ยี่ห้อนี้นะครับ Orico นะครับ ซึ่งก็ถือว่าดังพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นสินค้าที่เขา ส่งมาจากเมืองนอกนะครับ ก็จะใช้เวลาในการส่งนานหน่อยสักประมาณ 7 วันมั้งนะครับ ในตัวสินค้ามันก็จะมี ให้เลือก 3 อย่างนะครับ ซึ่งแต่ละอย่างราคามันก็ ต่างกัน ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับ แต่ก็ แน่นอนนะครับ เราก็เลือกอันที่ถูกที่สุดมานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งว่าแต่ละราคาเนี่ยมัน มีความต่างยังไง ก็คือเขาระบุไว้ว่าสไตล์1นะครับ 130 บาท สไตล์2 180 บาท สไตล์3 200 บาท ซึ่ง น่าจะ ต่างกันตรงที่ รูปร่างมั้งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ผมก็เอาสไตล์1มา 130 บาท บวกค่าส่งอีก 30 บาท ก็เป็น 160 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ของก็อยู่ตรงนี้แล้ว นี่คือของและนี่ก็คือฮาร์ดดิสก์ที่เราจะมาใส่เป็น SSD นะครับ ถอดมาจากเครื่องเก่าที่มัน เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ยังมีฮาร์ดดิสก์มีแรม มีการ์ดจอที่ยังใช้ได้ แต่บอร์ดพังไปแล้วก็ช่างมันนะครับ ก็ ซื้อใหม่เลยแล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะตัวนี้กัน โอเค แกะกันเลย นี่ แล้วก็มี สาย USB แค่นี้เลย แล้วก็มีคู่มือ 3 อย่าง นะครับคู่มือเรา อ่านกันเป็นประจำอยู่แล้วนะ โอเคนะครับ ตัวกล่องก็ พลาสติกธรรมดา <laughs> ก็อย่างว่านะ 130 บาทจะเอาอะไรมากมาย ลอกออกมาก่อน แค่เอามาให้ใช้ได้เท่านั้นเอง เพราะ ขืนเก็บเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรใช่ไหม ไม่งั้นเราก็ยังได้ที่เก็บข้อมูลอีก 120 กิก ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เปิดอย่างนี้ เปิดง่ายๆเลย เปิดมาปุ๊บได้เลย ปึ๊บ นะครับ มีแผ่นรองกันกระแทกด้วย ก็ถือว่าโอเค ฮาร์ดดิสก์ใส่อย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ดันเข้าไป ดันให้สุด ค่อยๆดันอย่ารุนแรง มันจะมีที่รองอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็เอา ฝาสไลด์ของมันปึ๊บ งับเข้าไป เสร็จแล้ว นี่เราก็เอา สาย USB มา ความยาวสักประมาณ ฟุตหนึ่งมั้ง1 ฟุต 30 เซนโดยประมาณนะครับ ก็ ไม่ยาวมาก ก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วทีนี้เราก็เอาตัวนี้ไปเสียบเข้ากับช่อง USB ของคอมพิวเตอร์ อ่ะเดี๋ยวผมไปเสียบแป๊บหนึ่งครับ พอเสียบเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีไฟแสดงสถานะขึ้นมานะครับ แล้วก็ไดร์มันก็จะขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเป็น <coughs> System นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้มัน ในการลงนะครับ Windows นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว นะ เป็นไดร์หลักของเครื่องเก่านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวจะ format ทิ้ง แล้วก็ทำให้มันกลายเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ emergency drive อะนะครับ เอาไว้ boot Windows ยามฉุกเฉินนะครับ ประมาณนั้นนะ เราก็ จัดการ format ไปเลย โอเค ระหว่างนี้เรามาสรุปกันนะครับ เจ้า Orico กล่องใส่ฮาร์ดดิสก์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น กล่องใส่ฮาร์ดดิสก์ราคาถูกนะครับ ถามว่าแข็งแรงไหมคงไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะครับ ก็เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ แต่ว่าการใช้งานค่อนข้าง ง่าย ติดตั้งง่ายนะครับ ก็แค่เปิดฝาขึ้นมาเสียบฮาร์ดดิสก์เข้าไปนะครับ แต่ว่า ถ้าคุณจะเอามาเป็นแบบพกพาจริงๆ ไปไหนมาไหนด้วยจริงๆเนี่ยผมว่าคงไม่ค่อยเหมาะนัก เพราะว่าพลาสติกมันไม่ได้แข็งแรงนะครับ มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะทำให้ฮาร์ดดิสก์ของคุณ มีปัญหาหรือว่า มีความเสียหายได้ ถ้าสมมติว่าคุณใส่กระเป๋าไปใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กไปแล้วก็ไปกระแทกนู่นกระแทกนี่อะไรเงี้ยมันก็ คิดว่าไม่น่าปลอดภัยนัก แต่ว่าถ้า ใส่เพื่อตั้งไว้เฉยๆอย่างเงี้ยเอามาไว้อยู่กับบ้านเงี้ยถือว่าโอเคนะ ถือว่าความแข็งแรงก็อยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่น่าเหมาะกับการพกพานะครับ ถ้าจะพกพาจริงๆผมแนะนำเป็นแบบที่เป็นโลหะ แล้วก็มี ช่องสำหรับไขน็อตนะครับ อันนั้นแหละจะ ทำให้ ฮาร์ดดิสก์ของคุณปลอดภัยมากกว่านะครับ ประมาณนั้น อ่ะโอเคนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Orico นะครับ กล่องใส่ฮาร์ดดิสก์วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจอยากได้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน ด้านล่าง description แล้วกันก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ราคาถูกมาก ๆ เลยทีเดียวนะใน Shopee นะครับโอเคนะครับสำหรับการรีวิวก็จบแค่นี้ครับ ไปละ